เขามีสุข มันก็เป็นสุขของเขา เขามีทุกข์ มันก็เป็นทุกข์ของเขา เราก็คือเรา เขาก็คือเขา เราไม่ควรที่จะเอาเวลาอันมีค่าของเรา ไปเสียเวลากับความอิจฉาริษยาใคร นั่นมันชีวิตของเขา มันเป็นเรื่องราวของเขา แต่เราหลงเอาความรู้สึกไปยึดไปเกาะ ไปตัดสิน ไปวิจารณ์ นี่มันก็เป็นอาการที่โง่ไปอีกสองชั้น ผู้มีปัญญาจึงพึงสำเหนียกไว้เถิดว่า ที่เรามาในโลกนี้ เราเป็นเพียงแค่ผู้อาศัยชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น จะกอบโกยจะทำอะไร ก็ทำได้เฉพาะช่วงเวลาที่มีกำลังอยู่เท่านั้น เมื่อร่างกายมันแก่เฒ่าลงไป มันก็ไม่ต่างอะไรกับหมาเห่าใบตองแห้ง มีแต่ความคิด แต่เรี่ยวแรงไม่มี